นี่นะครับ เจ้าทองเทาเรานะครับ ก็เคยได้ นำเสนอคลิปนะครับ ตอนที่เขายังเพิ่งเริ่มเป็นหนุ่มใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ อายุเขาก็ประมาณ ปีครึ่งแล้วนะครับ เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่เต็มตัวนะครับ ทรงแล้วก็ขน สีต่างๆนะครับ แล้วก็ขนหางนะครับ พุ่มหางเขาเนี่ย ก็ ออก เต็มร่างแล้วนะครับ เจ้าทองเทานี้นะครับ เขาก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวรองนะครับ ในฝูง ก็มี ได้ลูกเขาไว้อยู่ หลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็ทยอยขายไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้สีเดียวกับเขาเนี่ยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เริ่มจะ สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ ก็เห็นสีเห็นทรงแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เราเลี้ยงไก่แบบเลี้ยงปล่อยเนี่ย ในส่วนหางเขาเนี่ยมันก็อาจจะไปโดน พวกโคลนพวกดินที่อยู่ตาม ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ทำให้ ปลายหางเนี่ยก็จะมีพวกคราบดินคราบโคลนติดอยู่บ้างนะครับ แต่ที่มาสังเกตนะครับ ก็คือว่า ตรงส่วนเดือยของเขานะครับ นะครับ ก็จะเป็นเดือยขาวข้างหนึ่งนะครับ ข้างขวาของเขาเนี่ยก็จะเป็นเดือยสีงานะครับ สีขาวงา ส่วน ที่ขาข้างซ้ายเขาเนี่ยก็จะเป็นเดือยสีดำนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเดือย ข้างละสีนะครับ ก็ ถือว่า เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ ปกติ ไก่ที่บ้านนะครับ ถ้า เป็นสีป่าเนี่ย จะเป็นแข้งดำนะครับ แล้วก็เดือยดำ แต่ถ้าเป็นสีแปลกนะครับ สีอื่นๆที่ไม่ใช่สีป่า อย่างเช่นสีขาวนะครับ อย่างไอ้ไว้ สีนกแดงนะครับ แล้วก็ สีเทาเนี่ย เราจะเจอว่าแข้งจะเป็นแข้งเทานะครับ แล้วก็ เดือยจะเป็นเดือยขาวกันนะครับ แต่เจ้าทองเทาตัวนี้นะครับ ก็จะแปลกกว่าเขาหน่อยก็คือ แข้งนะครับจะเป็นสีเทานะครับทั้งสองข้าง แล้วก็ได้เดือยเป็นสีขาวงาช้างข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับ ไก่ตัวอื่นนะครับที่ลองมอง สังเกตดูนะครับ ก็คือจะเป็นเดือยสีเดียวกันทั้งสองข้างนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่า ได้เป็น เดือย สีขาวข้างหนึ่งครับแล้วก็สีดำข้างหนึ่งนะครับ